สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มีเรื่องตื่นเต้น <laughs> มีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกและล่ะพี่น้องเพราะว่าหยังบอกเพราะว่าอัน อ่าครูเขา message มาบอกนะว่าไฟดับนะพี่น้องเขาไฟดับหรืออีหยังนี่ล่ะเขาก็อ่าน อ่าภาษาอังกฤษกับแบบ อ่า พอเข้าใจนะนะพี่น้องว่า electric มันนั่นมันดับให้มาฮับเด็กน้อยนักเรียนจังซี่เนาะ บัดนี้อันข่อยก็บ่ได้เบิ่งอะนะพี่น้องบ่ได้เบิ่งบัดนี้เจสสิก้าก็เลยโทรมาหาข่อยประมาณเทื่อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อนี่ล่ะพี่น้อง ข่อยก็ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้เจสสิก้าก็บ่เว้านำข่อยก็มีซีรีไปเนาะ ข่อยว่าเอ้าเกิดอีหยังขึ้นเนาะอยู่โรงเรียนจังซี่เนาะ บ่เทื่อนี้อันข่อยก็บ่ฮู้เนาะข่อยก็เลยโทรไปบอกพ่อของเจสสิก้าเพราะว่ามื้อนี้พ่อของเจสสิก้าเราไป ขายของอะนะพี่น้องขายของอยู่อ่าเลดฟอร์ดเนาะ วันนี้เจสสิก้าก็เลยเอ้ยข่อยก็เลยทักเจสสิก้าไปว่า hi ข่อยนึกว่า หรือว่าไอ้เจสสิก้าเฮ็ดโทรศัพท์เสียบ่หรืออีหยังจังซี่เนาะข่อยก็บ่ฮู้เนาะ วันนี้เจสสิก้าก็เขียนมาบอกว่าอั่นโรงเรียนน่ะเขาน่ะ ไฟมันดับ ไฟมันดับหรือจังไดล่ะ electric electrician อีหยังนี่ล่ะเขาว่า electric electric เขาก็ว่าจังซี่ collect children อีหยังจังซี่เนาะเขาก็เขาก็เข้าใจว่าโอ้อัน ไฟมันอาจจะดับแล้วก็ให้มารับนักเรียนจังซี่นะคันแม่นประถมนี่ต้องผู้ปกครองไปรับพี่น้องแต่ว่ามัธยมแล้วอัน เขาก็ให้ให้ผู้ปกครองยืนยันว่าได้คุยกันแล้วก็ไปครูเบิ่งว่า คุยกันบอกพ่อบอกแม่ไว้แล้วว่าสิไอ้ให้กลับเองสิเนาะเจสสิก้าก็ นั่งไอ้นั่งเอ่อรถเมล์กลับมาพี่น้องก็กำลังตอนนี้กำลังอยู่ไอ้กำลังนั่งมาอยู่ เดี๋ยวเจสสิก้ากลับมาเดี๋ยวจะสัมผัสพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเจสสิก้ากลับมาก่อน เด็กน้อยมาแล้วพี่น้องก็เห็นรถไอ้หนึ่งร้อยมันขี่ขับไกลไปบางหันพี่น้องเดี๋ยวไปจอบเบิ่งเด็กน้อย <laughs> ไปจอบเบิ่งเด็กน้อยกันนะ มันก็สิ เอาขึ้นเหนียวแท้ล่ะ เดี๋ยวว่ามันตังแม่โลด เดี๋ยวไปจอบเบิ่งเด็กน้อยพี่น้อง ไปแอบดักอยู่ทาง ทางเลี้ยวเนาะพี่น้อง เขาสิไปจอดอยู่พุ่นหมองป้ายรถเมล์อยู่ฝั่งทางพุ่นพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ บรรยากาศยังนี่ พระอาทิตย์ขึ้นละ ผู้ปกครองเขาก็ไปรับลูกเขาแซวซะพี่น้องเด็กน้อยเป็น เกือบพันคนพุ่นน่ะเป็นโรงเรียนน่ะพี่น้องเจ็ดแปดร้อย เจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยนี่ล่ะ พามาชมบรรยากาศตอนสวยตอนนี้ก็เที่ยงพี่น้อง ตอนนี้เที่ยงพอดี เขาเจ้า ยิงปืนพี่น้อง เขาเจ้ายิงปืนไล่นก ฮัลโหล เอาไม้เรียวมา เจสสิก้า เอาไม้เรียวมาตี
Why is it so cold?
เอาเห็นไหมน่ะ ไมเนทรีน่ะ โอ้ยอย่าไปเหยียบรองเท้าสิเปียก
Oh my god, that's cool.
แล้วทำไมแมทธิวไม่ mess
We're back early. It's so weird. Look at the sky. Like usually it's really dark.
อืมแล้วทำไมแมทธิวไม่ message แม่เลย
Hmm?
He couldn't.
ฮะ
He couldn't.
Why?
I could.
Could you?
I thought I was waiting for you to message me first.
Yeah, no, I just came to pick you up.
โอ้เจะจะไปรับน้อง เหรอ
Well, Matthew, Matthew knew that I'd be messaging you, so
อ๋อเหรอ
he just waited for me, and I went to pick him up.
โอ้ยแม่นบ่บัว
Yeah.
ถ้าถ้าสมมุติว่าอยู่คนเดียวเนี่ย ถ้าไม่มีเจสสิก้านี้แมทธิวจะโทรหาแม่ไหมเนี่ย
Probably. He would have had to, but wait, did you text me like a second before I arrived? I swear.
Yeah.
Yeah. And then you were just like sat there, and I was like, mate, come up.
แล้วเพื่อนเจสสิก้าอ่ะผู้ปกครองเขาไป
Wait, I was waiting because like you can't leave unless like you have like a thing like a thing.
รับเหรอ
Yeah, I know, but I just thought like get up or something. You were just sat there.
เหรอ
No, but I went to the door and then the person there said to wait a minute, so
เหรอเจสสิก้าไปรับน้องที่
Yes, I was waiting.
so I stood there at the door waiting for Matthew to get up, and then we could be like, okay, well,
อ๋อแมทธิว อ่ะนั่งรอในห้องบ่แล้วตกลงมันเป็นอะไรกะ
I get this now. I got this now. Hmm?
มันเป็นอะไร
Well, the ele- do you have the key to the post box?
What key? No.
I go get it.
แปลมา ฮึ
Oh, okay, wait in here.
ฮึแมทธิว
Hmm?
มันมันเป็นอะไร
Why is there water here?
นี่ไงฟองไงลูกฟองเขาเรียกอะไรโฟมไงโฟม
<gasps>
ที่
Oh my god, it's the foam in it.
เออ
Jessica, look at the foam.
โฟมมาจาก washing liquid
Oh, is it frozen? Oh, it's frozen. That's so cool. Frozen bubbles. The electricity went out. I'm guessing maybe it's because of the cold.
ทำไมมันมันช็อตหรือยังไง
I don't know.
แล้วทำไมทีนี้มันช็อตแล้วเรียนไม่ได้เหรอไม่มี electric เรียนไม่ได้เหรอ
Well, yeah, it's just like a safety thing
อ๋อ
that everyone had to leave because um you know there's no register and then well one I guess they don't know how it happened.
อ๋อเขา ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
So people I don't know. I don't know. I could have. Maybe
อ๋อ
Is it ice?
that's why. And then also because they can't do registers and they can't put lessons up. I mean, the teachers could have made lessons, but you know, it's like there's no online register. The office doesn't work.
อ๋อ อ๋อไม่มี electric เขาก็เลยไม่ให้เรียน
Yeah.
We can't do work anymore.
Yeah.
คนบางคนก็ happy ending คนบางคนก็
So sad.
happy ending
Your bag's open, Jessica.
เออมันทำไม open
I opened it
โอ้ไฟมันดับ safety เขากลัวไฟไหม้เหรอเขา
Where's my parcel?
ฮะ
Oh,
I stole it.
เจ๊กามันมันมาตอน afternoon
oh, does it? Oh yeah, because we're early.
I don't know มัน too early.
Yeah, maybe I'll come later, yeah.
Me, Jessica. Uh,
I forgot we're early.
Feels weird. I've not. I, I never see light.
I know, that's what I was thinking. It's so weird. Like going on the bus as well, like it's all light outside.
เหรอ มาถ่ายรูปกับแม่หน่อย
It's like dark in the morning, dark in the afternoon.
ไปเราไปถ่ายรูป
I'm hungry.
กินข้าวอะไรลูกไปกินล่าข้าวเลยเลือกเอาจะเอาพิซซ่าหรือว่าจะเอาอะไร แม่ว่าจะทำรอ อยู่
Can we get another Chinese takeaway?
เออ
Oh, please. Oh, I'm so hungry.
บอก daddy
I literally,
บอก daddy ดิล่ะ
well, I would cycle there, but it's freezing.
ลูก daddy ผ่านมาทางนั้นหรือเปล่าให้ daddy ไปซื้อ
Oh man, now I've got to wait for my clothes.
What clothes you
Oh, what with you?
ไปซื้ออะไรมาอีก
Uh, just a few more.
โอ้ย เราซื้อเงินหลาย
Just a lot more.
I can't help. Wait, no, I can help it. No, I won't.
จะซื้อหลายหลาย
You can help it, you just
ลูกเดี๋ยวไม่
Yeah.
won't buy it.
No, but I'm actually like, I don't know.
ไม่
I just want to buy some stuff because it's quite fun.
ระ ระวังแมทธิวรวยกว่าก้านะแมทธิว might be rich more than you
No, I doesn't doesn't matter.
Yeah.
แมทธิว
I, I will anyway.
ดูสิแมท
It's fine. You'll spend it on like a P S seven in the future or something.
<laughs> พี เอสเ
Seven, that's like in fifty years.
Oh, six then.
เอาเอามาจากไหน ฮะ
I gave it to him because I don't like it that much.
เหรอ ลองชิมดูแล้วใช่ไหม
Yeah, I had it on the bus and then
เจสสิก้าเอาจะกินอะไรลูกจะกินพิซซ่าหรือว่าจะกินอ่าอ่าพาสต้า
pasta. Do you want pasta?
Chinese takeaway.
ใช่นี่
Yeah, well, later, Matthew.
โทร
It opens at like
โทรไปบอก daddy สิลูก
five.
โทรไปบอก daddy ไป
What time's Dad coming back?
five o'clock
Okay.
Oh, that's perfect time actually.
Oh, my hands are freezing. Why is it so cold?
ก็มันหนาว minus three
Mm.
Oh yeah, I should want that.
Yeah, I know. That's what I.
มาหอดเนี่ยจะมาฮอดเช้าฮอดเที่ยงมันก็กินอย่างเดียวเลยเหรอ
Can I have all of that?
อันนมอะไรอะทิวตี้ มันสี pink ไม่ใช่เหรอ มันสีอะไร
Hello? We're home.
I don't know why it's this colour.
Yeah.
ไม่ดูหน่อยสีอะไรลูก
Oh, um,
It's white.
we were
ไหนบอกสตรอเบอรี่
we were uh, um wondering,
Tastes like strawberry, but it's
พอมัน โทรหาลูกเพิ่น
could you could we have Chinese takeaway tonight, please?
<laughs>
Oh, can can you not? Oh, well, I don't have any money, sorry.
I'll give Dad money.
ว้า
Well, Matthew Matthew says he'll pay for it.
แมทธิว rich อยู่แมทธิว
When?
แล้ว five pound เอาไปไว้ไหนเอาไปเก็บแล้วอย่าง five pound ที่แม่เอาให้นะ
Hmm?
Well, can you just buy it for us then?
I give you five pound
And then you you'll spend less because it's just Dad, please.
Saturday นะเอาไปไว้ไหน
Uh,
Please.
เอาไปไว้ใน piggy bank หรือเปล่า
Could you buy us Chinese takeaway just for me,
ฮะ
I don't know.
me and Matt?
อุ้ยเอาไปเอาไปไปหามาเลย
Well, say thank you, Dad. Say thank you, Dad.
Thanks, Dad.
Okay, all right, bye then.
แต่ที่ซื้ออะไรกะ
I don't know if he heard me what say what I wanted from him.
What do you mean อ่า
He said he'll buy us like, yeah, he'll buy it.
That's a lot.
Yeah.
What a lot ฮะ What a lot อะไรนะ
A lot of pasta.
อ๋อ a lot เหรอไหนดูสิ
It's not actually that much when you put it on a plate.
ใส่ไมโครเวฟหรือใส่อะไร
Oven.
อ๋อเป็นก็ทำอย่างนี้เหรอ ไม่ได้เอาออกมาหมดเหรอ
Uh, no, it says oven pierce film.
You sure?
Yeah.
How many minutes?
It's, you take it off towards the end though.
อ่านดีๆนะไม่ใช่ไมโครเวฟเหรอ หาอะไรรองหน่อยสิลูก มันจะเอาออกง่ายไหมล่ะนะ
Nah, can't be bothered.
โอ้ยเอาไปกระเป๋ากระเป๋าไปวางไว้ก่อนเหตุการณ์บอกกับเขา <laughs> กี่นาที
Yeah, but we can do our clothes now.
เอาทำไมไม่ตั้ง what time how many minutes
Doing it now.
แล้วก็ลืม เอากระเป๋าไปเก็บไปแล้วลงมา
Okay.
ไป get change ด้วย
Mm-hmm.
ไป บอกไม่ที่ไป get change หน่อยลูกแม่จะได้เอาผ้ามาซัก
Um, what I'm showing you.
อันนี้มัน old style แล้วนะ มันทำมานานแล้วนะกะ เสื้อเสื้อตัวนี้น่ะ
I'll show you.
มันทำมานานแล้วนะ
Yeah, I know. Wait, I'll show you.
ไหนอันหันหน้ามาสิ แม่มีอยู่สองตัวอีกตัวหนึ่งมันไม่ใช่มี red มันเป็นเสื้อเฉยๆ I think you see I wear sometime. สวยนะเนี่ยใส่ไปโรงเรียนได้ไหมแบบนี้
Maybe.
ปีของแม่
Wait, I'll sh- I'll show you what the person who bought my jacket looks like if you want.
How you know?
Oh, their profile.
อ๋อแล้วให้โปรไฟล์ด้วยเหรอ
On Vinted, yeah.
เดินเดินไปถอยหลังไปหน่อย
What, walk away or walk forward?
เออเออมันมันมองไม่เห็นมันไกลโอ้สวยนะจะกล้าใส่สวยนะเนี่ยทำไมไม่ให้ใส่ตั้งนานละ
Well, how long have you had
เสื้อแม่มีแต่สวย
Bad at opening. Look at it, see it.
Look, see, I can open it better.
Ah, well, too bad. Oh.
อุ้ยระวังมันหล่นลูก
See, I opened it. You're actually awful.
Ooh, what's this? Oh, it's a
เอาไปให้ daddy ด้วย
What's that?
it's the orange
Daddy buy different thing.
What's that?
dipper. Can you not, like, put open it sideways?
What's that? What's the orange slipper?
You know that one?
Orange slipper. Can I drink it?
You're annoying. Yay, it's the fried chicken bites. I like these, they're nice. I think. Or are they spring rolls?
Spring rolls.
Yummy!
You look very smart, aren't you?
But you not like Daddy Matthew not like spring roll.
Oh, what?
That's fine, he can eat everything else. But it depends what's in them, Mum.
อ๋อเหรอ Vegetable, I think.
Well, if it's a duck one, then... Oh wait, it's a spring roll.
I think
Doesn't matter.
vegetable uh I think they don't not make the duck because they expensive.
Oh, that's fine, you can have more sweet chicken. See, Matthew's happy now.
Mm. What happened to the chicken bites?
Guess I didn't get them. Sad.
What what I did not get?
I want a chicken bites as well. I wrote it on the list.
What happened to the pen?
Do you want me to is it in the, let me see. Is it big?
I think I'll be full, but I'll see. Actually, mate, I might be full. I'll probably be full. Yeah, it doesn't matter.
เดี๋ยวมันมันจะหล่นนะอันนั้นนะลูก